เอาสักเรือไหมท่านครับผม
ฮะ
สักเรือไหม
<laughs>
นี่แหละครับหลังเลิกงานนะท่านผู้ชมนะครับหลังเลิกงานเนี่ยผู้คน
อ่า หลังงานในชีวิตในชิบูย่าครับผม ค่ำคืนที่ชิบูย่า
อันนี้คือตึกที่ฮิตที่สุด
อืม
อันนี้อันนี้พี่น้องเอ้ยโบกโบกญี่ปุ่นเด้อ
อืม นี่ละ บอกไฮโลด้วยผม
ให้มักเล่นโบกไฮโลอยู่นี่เด้อไฮโลญี่ปุ่น
อืมนี่ละ ครบ ปากิงโกะ <laughs> ปากิงโกะ
เนี่ยโบลิ่งเท่าไหร่
นั่นปะ อืม
อันนั้นไม่ลงนะ ถ้าเขากันยังแล้ว พากันไปเบิ่งเสือ
นี่เด้อยู่นี่โคได้บ่
เออ
ล้อดาวอ่ะ
กำลังหาดูร้านอยู่
นี่แหละ
ตรงมาเลยตรงตรงมาไหนอ่ะถึงร้านแล้ว ขึ้นมาเลย ขึ้นตรงไหนอ่ะขึ้นอะไร เดินตรงมาเลย กำลังหาร้านอยู่ เดินตรงมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นตรงไหน ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล เออ เออ เดินขึ้นไปอีก แล้วร้านชื่ออะไร โอ้โห อ๋ออ๋อให้เดินขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ใช้อะไรนะลูกพี่
ฮัลโหล
<laughs> จำได้ปะ
เคจีดีโอ้โหดีเด้อ
มันงงเลยมันงงเลยนะ มันบ่มันบ่เคยเห็นนะใส่สุด สุดทำงานเลย บอกกันเวียดนามบอกไปกินเขานะ งงเลยลูกพี่ทักมา ไปโน้มันก็เฮลโลกู เฮ้ย มึงร้องยังไงอยู่กับประเทศไทยเลยนะ จะเด็กหน่อยเด้อข้ามถนน นั่นผู้เฒ่าพาข้ามแล้ว โอ้เป็นเด็กน้อยพาผู้เฒ่าข้าม เด็ก ร้านนี้เปิดใหม่นะครับเนี่ย ไทเต้ง ไม่ใช่เขาวงดอกไม้จันทร์หรือเปล่าพี่
โอ้ได้ครับผม
เหมือนเหมือนเขาวางดอกไม้จันทร์เลย
พี่น้องพี่น้องมาเลย
อืม
เห็นเด้อพี่น้องเลย
มามา
ตัวหนึ่งบ่แพงครับตัวนี้ก็ประมาณสามแสนกว่าครับผม
เอาไป อืมเอาไปย่องครับ
เออกระดูกกำลังอ่อนพอดีครับผมแต่บ่บ่ยิ้มดอกกินสองคนกำลังดี
เออ
เอาไปออมเลยครับ
เออเออเออ
อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็สี่สิบ ใบประมาณแสนห้าครับ
เออ สุดยอด
แสนห้าเนี่ยซื้องัวได้สองตัวเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่เอาไปเลี้ยงนี่เนี่ย
วันยังนี้ยิ้มเลยพี่
เนี่ย
ร้านนี้บ่
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยร้านเราญี่ปุ่นเด้อ
แม่นบ่
เออ
มันเขาเล่นไพ่บ่
แค่เท่าดีแค่เท่าดี
ตายแล้ว
นี่ละพี่น้องเลิกงานแล้วมาหายางเลาะเล่นเด้อ
อืม มาเด้อมาเด้อ
หากินเหล้าหากินเหล้า
อืม
เต็มหมดเลยอยู่
แต่ว่ามีมีร้านร้านนึงพี่ดาวจองแล้วรอชั่วโมงหนึ่ง
ร้านผี กำลังโทรไปร้านโทรต้องโทรร้านไปเดินเดินดูด้วยเลยครับ
พี่น้องพี่น้องหาหมองกี่เขาว่ามีเลยครับ
อืม
ผมมองที่เราไม่ได้มอง
สุดยอดเลย พระเอกช่องกู
พี่น้องพี่น้อง ใครต้องการเนี่ยของเมื่อหนึ่งเมื่อนี่เมื่อสองแล้วพี่น้องราคาเนี่ยครับผมยี่สิบห้าใบครับ
อืม ลุยปึ๊ด
ประมาณเจ็ดเจ็ดหมื่นกว่าครับผม
อืม
เจ็ดหมื่นกว่าอันนี้ก็ประมาณ เก้าใบเก้าเก้าสามยี่เท่าไหร่เก้าสามยี่สิบเจ็ดสองใบกว่าครับผมสองใบกว่าสองหมื่นกว่าครับผม
เก้า เออสองหมื่นเจ็ด
นี่แหละใครต้องการออเดอร์มาเลยครับผมจัดค่าส่งออกออกเองเดี๋ยวผม
สุดยอด อืม อืม
จะซื้อให้ใครสนใจทักมาครับผม
แต่ แน่นอนลูกพี่กู
คุยกันครับ
สุดยอด สมแล้วที่เป็น
มันกำลังไม่กลับบ้าน แต่ร้านที่พี่ดาวจองไว้มันปิดตีสอง
อ๋อ
แต่ว่าต้องรอชั่วโมงหนึ่งมันเต็ม
มามาดาว
ได้พี่ดาวมาต้องโทรแล้ว
พี่น้องเอ้ยได้กินได้กินข้าวแล้วมีร้านได้กินแล้ว
อ่า สุดยอด
หิวข้าวบ่ได้กินง่ายๆได้พี่น้องคันบ่จองบ่ได้กินแน่
<laughs> แน่นอนเลยว่า <laughs> กลับไปซ้อมแอร์อีกเด้อ <laughs> อะไรอีกพูดระบายขอระบาย
โอ้ยอยู่แล้วนี่
โอ้โหหิวอ่ะหิวเหล้าเด้พี่น้องเอ้ยตอนแรกก็บอกว่าเขาได้หลังๆก็บอกว่าเขาบ่ได้อีก
เออ ตายแล้ว
เพื่อสิได้กินเขาบ่ได้กินง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย
เออบอกกินร้านเขากิน
เขาบอก
ย่าน
แล้วกันกันมีเจียวบองก็ปิ่งปลาเนี่ยผมก็บ่บ่งอแล้วปลาเนี่ย มีหมูทอดกำลังดีนะ
ไป
ถึงชั้นสามเนี่ย
อันนี้ถ้านับจากใต้ดินลงมาก็ในเดือนชั้นสอง คนไหน คนไหน
สองคนนี้เข้าไม่ได้
เราไปรอร้านร้านที่พี่ดาวจอง
มีมีร้านหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งกับสองทุ่มประมาณ แต่ใกล้ๆมา
อืม